วันนี้คิมจะมาสรุปให้เพื่อนๆฟังครับกับยางบรรทุกหนักนะครับทั้งสี่แบรนด์ที่ตอนนี้ได้รับความนิยมมากที่สุดแล้วครับ แบรนด์แรกนะครับ Michelin เอ็กซ์ ซี ดี สอง นะครับแบรนด์ที่สองนะครับ Duravit อาร์ หกสองสี่ แบรนด์ที่สามนะครับ Westlake รุ่น Mammoth นะครับแล้วก็แบรนด์ที่สี่นะครับ Artisan แซด เอส หนึ่งห้า นะครับต้องบอกอย่างนี้ครับทั้งสี่รุ่นนี้เหมาะสำหรับรถกระบะที่แบบบรรทุกหนักๆเนาะที่ใช้กันเยอะๆราคาเนี่ยอย่างมิชลินเนี่ยผมว่าต้องมี ห้าพัน นะตัว Bridgestone อาร์ หกสองสี่ ก็ถูกลงมาประมาณพันหนึ่งก็ประมาณ สี่พัน ถึง สี่พัน ต้นๆนะหรือ สามพัน ปลายๆนะผมว่ามีขายนะครับ Mammoth กับ Artisan ตัวเนี้ยผมว่าราคาขายที่หน้าร้านกันตอนเนี้ยทั่วๆไปก็อยู่ประมาณ สามพัน ต้นๆนะถามว่าทั้งสี่รุ่นนี้สามารถใช้กับรถบรรทุกสามตันสี่ตันได้ไหมผมว่าใช้ได้อย่าง Mammoth กับ Artisan ทั้งสองรุ่นนี้เนี่ยผมก็ยังไม่ได้รับการเคลมกลับมานะว่าเคลมบวมอะไรเงี้ยไม่มีแต่ว่าอยากจะให้เพื่อนๆสังเกตนิดนึงถ้าสมมติว่าเพื่อนๆมี budget เนี่ยผมว่าจริงๆแล้วเรื่องของโครงสร้างเนี่ยเป็นส่วนสำคัญเพราะว่าแมมมอสกับ Artisan เนี่ยจริงๆแล้วมันเพิ่งเข้ามาในตลาดเนี่ยปีนี้เนี่ยแหละที่แบบมาแรงๆเนาะแล้วคนใช้กันเยอะๆเราก็ยังไม่รู้ว่ามันแบบใช้ระยะยาวแล้วมันจะบวมหรือเปล่าเนาะเพราะฉะนั้นคิมจะบอกงี้ครับว่าจุดสำคัญจริงๆเรื่องของยางบรรทุกหนักพวกนี้คือเรื่องของโครงสร้างที่ต้องแข็งแรงถ้าแข็งแรงเนี่ยมันก็หมายถึงว่าอายุการใช้งานที่ยาวนานหมดปัญหาเรื่องการบวมอะไรอย่างเงี้ยที่มันมีโอกาสน้อยกว่าอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญมากๆนะครับส่วนที่สองนะครับที่คิมอยากจะพูดถึงก็คือเรื่องของอายุการใช้งานนะครับด้วยยางที่มันรับน้ำหนักมากๆเติมลมเยอะๆอัตราการสึกมันก็จะเร็วตามไปด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าแมมมอสกับ Artisan ตอนนี้เพิ่งวางขายมาปีหนึ่งมันก็เลยยังบอกไม่ได้ว่าเฮ้ยคุณใช้มา สี่ห้า เดือนแล้วมันจะดองหมดอะไรเงี้ยเราก็เลยยัง compare ไม่ได้ชัดเจนแต่ถามว่าเท่าที่ผมจับมานะ Michelin Bridgestone ใช้ได้ไม่มีปัญหาเลยแล้วก็อายุการใช้งานคือแบบ สามสี่ หมื่นโลนี่สบายเลยนะครับก็ต้องรอดูติดตามกันต่อไปนะครับสำหรับ Westlake Mammoth แล้วก็ Artisan นะครับว่าจะเป็นยังไงแต่ว่าทั้งสี่แบรนด์เนี้ยเรามีจำหน่ายหมดนะครับที่ Tiresbid นะครับเพื่อนๆที่ใช้งานรถกระบะนะครับบรรทุกหนักนะครับสามารถสอบถามได้ที่ Tiresbid ของเราแล้วนะครับตอนนี้เรามีจำหน่ายครบแล้วก็เราพยายามจัดโปรสำหรับกลุ่มนี้เพราะว่าเข้าใจอยู่ครับว่ารถกระบะส่งของอ่ะต้องมีต้นทุนที่ต่ำอยากให้เพื่อนๆได้ใช้ยางดีๆใหม่ๆนะไม่งั้นอ่ะอันตรายเสี่ยงมากๆนะครับให้เรื่องยางเป็นเรื่องง่ายที่ Tiresbid ครับ